สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับมาติดตามหลังเกมเมื่อวานที่ผ่านมาของ ACL Elite และก็ ACL 2 2 ตัวแทนสโมสรจากไทยลงเล่นก็คงจะเริ่มจากศึก Elite ก่อนละกันนะครับเป็นนัดที่ 5 แล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เดินทางไปเยือนอุนซานฮุนไดถึงเกาหลีใต้ซึ่งมี 6 คะแนนจาก 4 เกมแรกนะครับปราสาทสายฟ้าส่วนเจ้าถิ่นก็มี 7 แต้มโดยมาร์คแจ็คสันกุนซือของจ่าฝูงไทยลีกตัดสินใจใช้นักเตะต่างชาติออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดเลยนะครับแม้ว่าจะมีเคนเนตดูกัลที่เป็นลูกครึ่งไทยแต่ก็ถือสัญชาติออสเตรเลียในการลงทะเบียนกับการแข่งขันฟุตบอลต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นช้อปปี้คัพหรือว่าในรายการ ACL และเกมรุกพี่น้องตระกูลซูก็กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งด้วยการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งคู่บวกด้วยแดนหน้าคือกิลเม่บิโซลี่ขณะที่เจ้าถิ่นก็มีชุดหลักสลับกับตัวสำรองเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้มีเกมสำคัญในศึกเคลีกที่พวกเขาต้องมีแต้มจากเจจูในนัดสุดท้ายของฤดูกาลเพื่อหนีตกชั้นให้ได้จึงเป็นที่มากับการไม่ส่งผู้เล่นฟูลทีมโดยต่างชาติก็มีลาคาว่าตัวเวเนซุเอลาแล้วก็มาเกาศูนย์หน้าบราซิลเป็นกำลังหลักในเกมรุกและสุดท้ายกลายเป็นว่าเสมอกันไปแบบจืดชืดเลยนะครับ 0-0 ทำให้บุรีรัมย์มีเพิ่มเป็น 7 แต้มยังอยู่อันดับ 8 ส่วนอุนซานก็ขยับไปมี 8 คะแนนขึ้นไปรั้งที่ 6 ของตารางหลังจบเกมครับมาร์คแจ็คสันก็ให้สัมภาษณ์ว่าเป้าหมายของทีมคือเก็บ 3 แต้มทุกเกมแต่อย่างที่เห็นครับการมาเยือนเกาหลีใต้ต้องโฟกัสเกมรับก่อนเล่นให้มีวินัยโครงสร้างก็ต้องดีตลอดทั้ง 90 นาทีโดยรวมพอใจกับ 1 แต้มยิ่งในช่วงครึ่งหลังก็กดดันคู่ต่อสู้ได้มากกว่าครึ่งแรกและก็มีโอกาสทองที่จะทำประตูได้แต่สุดท้ายไม่ชนะการเสมอก็น่าพอใจเพราะปัญหาคือเจอสนามที่ควบคุมบอลได้ยากคราวนี้มาเจาะรายละเอียดดีกว่านะครับผมบรรยายเกมนี้ด้วยต้องยอมรับว่าการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมหรือว่าหลังเกมกับทิศทางการเล่นที่บอกต้องการ 3 คะแนนลองไปดูดีๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคนดูก็คงเห็นภาพเดียวกันคือบุรีรัมย์เล่นเซฟมากพูดตรงๆคือไม่ได้ไม่เสียแล้วครับแม้ปากจะบอกว่าอยากได้ 3 แต้มแต่ด้วยวิธีการต่อบอลเนี่ยชัดเจนว่าแทบจะไม่มีลูกเสี่ยงที่จะเล่นในพื้นที่ของตัวเองเลยแต่ละช็อตเนี่ยก็คิดช้าทำช้าเอาชัวร์แม้จะมีบางช่วงที่ขยับขึ้นไปกดดันแดนบนสลับกับการที่ฝั่งของอุนซานก็ทำเหมือนกันแต่การขยับขึ้น pressing ของทั้ง2ทีมเนี่ยมันไปไม่สุดเหมือนเป้าหมายคือแค่กดดันให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเวลาที่ครองบอลเนี่ยต้องคืนหลังมากกว่าแม้ว่าเกมครึ่งหลังจะเร็วกว่าในช่วงครึ่งแรกแต่ฟุตบอลที่ไปในพื้นที่สุดท้ายสำหรับการยิงประตูทั้ง2ทีมโอกาสทองที่ดูเหมือนจะได้ประตูก็มีเพียงแค่ไม่กี่ครั้งคืออุนซานอาจจะดูดีกว่าตรงที่ว่าต้องให้เอเทริตเซฟแต่ก็ไม่ได้แรงถึงขนาดที่จะกดดันและก็มีอีกลูกหนึ่งที่หม่งชนคานของมาเก๊าที่เหลือยิงตรงกรอบก็ตรงตัวของนิวเอเทริตซึ่งก็มีเพียงแค่4ครั้งเท่านั้นตลอดทั้งเกมจากโอกาสทั้งหมด10ครั้งของอุนซานส่วนที่น่าผิดหวังผมมองว่าโอกาสของบุรีรัมย์ไม่เยอะเนี่ยเข้าใจได้นะครับ3ครั้งทั้งเกมแล้วก็ยิงไม่เข้ากรอบเลยจริงๆแล้วก็ถือว่าเหมาะสมกับรูปเกมการครองบอลเพราะปริมาณผู้เล่นในเกมรุกเนี่ยแทบไม่ค่อยเติมส่วนใหญ่ก็จะโดดเดี่ยวครับมีบิสโซลี่คนเดียวแล้วก็อยู่กับโรเบิร์ตซูในบางพื้นที่ข้างล่างก็จะยืนตำแหน่งคุมโซนกันหมดแล้วก็ต่อบอลเท้าสู่เท้าในระยะใกล้ๆเพื่อลดความผิดพลาดในการครองบอลแต่ว่ามันมีอยู่จังหวะหนึ่งซึ่งเป็นโอกาสทองและผมมองว่าจะแจ้งที่สุดในเกมนี้นะครับกับทุกจังหวะของอุนซานด้วยยังไงก็ไม่เท่าจังหวะนี้ของบุรีรัมย์นั่นคือลูกที่บิสโซลี่ทำชิ่งกับโรเบิร์ตซู แล้วก็หลุดเข้าไปแต่งบอล1จังหวะเนี่ยโอกาสนั้นง้างยังไงก็ต้องเข้ากรอบแต่ดาวยิงบราซิลเนี่ยซัดข้ามคานออกไปแบบเหลือเชื่อชนิดที่ประตูของอุนซานเนี่ยไม่ต้องออกแรงเซฟเลยตรงนี้ก็เข้าใจนะครับว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของสภาพสนามแต่มันก็แสดงให้เห็นว่าทีเด็ดทีขาดในเวทีเอเชียของกิโอเม่บิโซลี่ยังเป็นคำถามต่อไปสำหรับโอกาสทองซึ่งทีมอย่างบุรีรัมย์เราต้องยอมรับถึงแม้ว่าจะเป็นยักษ์ใหญ่ในไทยแต่การไปเล่นในเวทีเอเชียต้องรับแน่นๆแล้วก็โต้กลับคมๆโอกาสโป้งป้างครั้ง2ครั้งเนี่ยต้องได้แล้วเอาเป็นว่านี่คือ big chance หรือว่าโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดในเกมนี้ที่มาร์คแจ็คสันให้สัมภาษณ์จริงๆว่าถ้าได้ลูกนี้มีโอกาสชนะผมพากเกมนี้อยู่ก็เห็นเหมือนกันนะครับเพราะเชื่อว่าสมมุติเข้าไปต่อให้อุนซานเปลี่ยนตัวจริงลงมายังไงโอกาสตีเสมอก็น่าจะยากเพราะในมุมของบุรีรัมย์ถ้าเกิดได้ประตูที่ต้องการแล้วเนี่ยเขาจะรับลึกมากขึ้นกว่าเดิมแล้วคุณภาพในการเล่นเกมรับของตัวต่างชาติทั้งหมดผมว่าการยืนตำแหน่งก็ค่อนข้างดีจะหลุดจริงๆเนี่ยก็มีเพียงแค่ลูกเปิดที่ได้โจมตีจากด้านข้างซึ่งก็มีไม่กี่ครั้งทั้งเกมเลยกลายเป็นมุมที่น่าเสียดายสำหรับบุรีรัมย์แล้วก็เป็นเกมที่ชวนง่วงมากๆสำหรับคนที่ดูอยู่แต่ฝั่งของสโมสรผมก็เข้าใจนะครับจะไปเปิดแลกเอาใจแฟนบอลความเสียหายมันก็ไม่คุ้มถ้าต้องแพ้กลับมาเพราะว่าการได้1แต้มกับการขึ้นแท่นเป็น7คะแนนแล้วเหลือ2เกมที่จะได้เล่นในบ้านเนี่ยคุณชนะเกมใดเกมหนึ่งคุณการันตีการเข้ารอบแน่นอนส่วนเกมเยือนที่เหลือคุณทิ้งได้เลยแต่หลังจากนี้เชื่อว่าวิธีคิดของบุรีรัมย์ก็อาจจะเปลี่ยนไปเกิดสมมุติดันเอาชนะตั้งแต่เกมแรกในบ้านที่ได้เล่นนะครับคว้า3คะแนนได้จะรวมเป็น10แต้มคราวนี้พอเข้ารอบแล้วก็อาจจะมองถึงการจบโซนบนเลย1ใน4เพื่อชิงความได้เปรียบกับการเล่นเป็นเจ้าบ้านในรอบน็อกเอาท์ของโซนตะวันออกซึ่งอันนี้ก็จะเพิ่มโอกาสในการเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียเหมือนที่พวกเขาทำได้ในฤดูกาลก่อนได้ง่ายกว่าเพราะผมเชื่อว่าโอกาสที่คุณจะได้ฟลุกเจอกับยะโฮเหมือนในซีซั่นที่แล้วจากการถอนตัวของทีมจากจีนทำให้อันดับในตารางคะแนนมันขยับขึ้นไปมันคงไม่ได้เกิดขึ้นอีกแล้วฉะนั้นฤดูกาลนี้ก็ต้องฝีมือล้วนๆด้วยส่วนอนาคตของสโมสรในช่วงเลก2เนี่ยค่อนข้างชัดนะครับข่าวการปล่อยตัวนักฟุตบอลสโมสรที่ได้ตัวเด็กไปเนี่ยก็มีการเปิดตัวแล้วนั่นก็คือน้องพลธนิสรไพบูลย์กิจเจริญแบ็กซ้ายที่ถูกอุทัยธานียืมไปใช้งานหลังจากไม่อยู่ในแผนที่จะเบียดเป็นตัวจริงให้กับปราสาทสายฟ้าต่อจากอาทิตย์เบิร์กที่เริ่มซ้อมกับการท่าเรือตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานอกจากนี้ในรายของเฟซามูลิชกองหน้าแล้วก็กองหลังอย่างโรเบิร์ตบาวเออร์ที่ซ้อมอยู่กับทีมเยาวชนของบุรีรัมย์พร้อมกับผู้เล่นใหม่ที่เหมือนจะเอามาทดสอบฝีเท้าเพื่อจะมาเป็นสมาชิกใหม่ในการแทนที่เลข2ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าน่าจะไม่ได้ไปต่อแล้วในศึกไทยลีกแน่นอนโดยเฟซาวเนี่ยมีชื่อในไทยลีกขณะที่โรเบิร์ตบาวเออร์เนี่ยไม่มีและได้ฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่ายึดตัวหลักกับสโมสรไม่ได้แล้วผลงานก็ไม่น่าพอใจซึ่งกฎไทยลีกในเลก2ของฤดูกาลนี้เนี่ยก็เปิดให้เปลี่ยนต่างชาติได้3คนสำหรับทีมที่เสริมเต็มโควต้าแล้วตั้งแต่เลกแรกเพราะว่ามีการเพิ่มโควต้าต่างชาติมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนถ้าเป็นเลข2ของฤดูกาลก่อนหน้านี้จะเปลี่ยนต่างชาติได้เพียงแค่2คนเท่านั้นเอาเป็นว่าคงเดาไม่ยากบุรีรัมย์ก็คงจะจัดเต็มโควต้าเหมือนเดิมกับการเปลี่ยนแต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยคุณต้องลุ้นก่อนนะครับกับการเตะทุก3วันเริ่มตั้งแต่เจอราชบุรีในศึกไทยลีก ต่อด้วยการพบกับโกงอันฮานอยในช้อปปี้คัพแล้วก็แมตช์กับพลังการในศึกไทยลีก แล้วก็ปิดเกมสำคัญในการเปิดบ้านรับการมาเยือนกังวอนทีมจากเคลีกเกาหลีใต้ใน AFC Champions League Elite ข่าวบุรีรัมย์เนี่ยยังไงก็ขายได้และชัดเจนว่าพวกเขาทำงานล่วงหน้าก่อนทีมอื่นไปแล้ว ไปต่อกันที่ ACL2 ครับ Bangkok United ที่เจาะเข้ารอบเล่นในบ้านเจอกับสลังงอจากมาเลเซียที่ตกรอบไปแล้ว ขอเพียงแค่คะแนนเดียวในแมตช์นี้ก็คือเสมอจากการันตีการเข้ารอบ 16 ทีมแน่นอน โดยโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็วางโมเซนอาลกาเซนีเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า พร้อมกับกันตพลคีรีแรงสยะคุโนริ แล้วก็รุ่งรัฐภูมิจันทึกคอย support ด้านหลัง ส่วนสลังงอนะครับเก็บคีกอโมเลสเป็นสำรองก่อน แล้วใช้วิเดลีล่าอดีตกองหน้าชลบุรีเป็นตัวเป้าความหวัง และก็มี2นักเตะไทยลงสนามพร้อมกันเลยนะครับเควินดีโรมรามที่เป็นตัวหลักอยู่แล้ว กับพิชาอุทราอดีตกองกลางของเมืองทอง ที่ย้ายไปค้าแข้งต่างแดนเป็นครั้งแรกในชีวิต และมีโอกาสโชว์ฟอร์มในรายการนี้ ก่อนที่ผลจะออกมาเสมอกัน 1-1 แบบที่ BU เนี่ยต้องเสียดายท้ายเกม เพราะว่านำก่อนในช่วงครึ่งหลังจากรุ่งรัฐภูมิจันทึกประตูมาในช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะเลยนะครับขณะที่สลังงอเนี่ยมาตีเสมอจากคีกอที่ลงมาเป็นสำรองในช่วงทดเจ็บ คือจะชนะอยู่แล้วนะครับแต่ก็ยังดีที่พลาดแล้วทำได้ตามเป้าหมาย อีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกัน Lion City Sailor ก็เอาชนะเปอร์ซิบบันดุงทำให้เกมนัดสุดท้ายเนี่ยถ้า BU ชนะแล้ว Lion ชนะด้วย Lion จะตาม BU เข้ารอบ แต่ถ้าเกิด BU แพ้หรือเสมอเปอร์ซิบบันดุง ก็จะเขี่ยรองแชมป์เก่าเนี่ยตกรอบไปเลย เพราะว่า head to head เนี่ย BU เอาชนะ Lion แบบไปกลับ ส่วน Lion เอาชนะเปอร์ซิบบันดุง และอีกเกมก็เสมอกัน หลังเกมโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็บอกนะครับว่ารู้อยู่แล้วว่าผลเสมอเนี่ยมันก็เพียงพอในการเข้ารอบแต่ว่าการเล่นเพื่อ1แต้มมันยากมากๆ ก็พยายามเล่นตามปกติเพื่อเอาประตูไว้ก่อน และต้องการจะชนะเด็กก็ทำได้ดี แต่ไม่สามารถรักษาผลได้ในช่วงทดเจ็บ ที่มีโอกาสจะได้ลูก 2 ลูก 3 แต่ก็พลาดกันไปเอง แล้วไม่คมพอการนำลูกเดียวถ้าเวลายังไม่หมด มันก็มีโอกาสที่จะโดนตีเสมอแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ เสียดายมากกับวินาทีสุดท้ายจากสมาธิของนักบอลที่พยายามอดทนมาเกมต่อไปกับเปอร์ซิบบันดุงเนี่ยไม่ได้มองว่าจะเป็นแชมป์กลุ่ม แต่ไปแล้วเล่นเต็มที่แน่นอน และก็จะไปเยือนแบบที่ไม่อยากเป็นผู้แพ้ เพียงแต่ว่าก็ต้องบริหารจัดการทีมให้ดีทั้งในลีกบอลถ้วย ที่ต้องพูดกันตรงๆว่าต้องมีการเปลี่ยน rotation ผู้เล่นเพื่อไม่ให้นักบอลเจ็บ แล้วก็ผลการแข่งขันจะพยายามรักษาให้ได้นัดที่ผ่านมาก็เห็นชัดเจนว่าพยายามหมุนผู้เล่นเพื่อมองถึงเกมกับสุโขทัยเปลี่ยน 3-4 ตำแหน่งตอนท้ายพยายามจะยื้อแล้วเพื่อให้ตัวหลักได้พัก เพียงแต่ว่าพอเปลี่ยนออกปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถรักษาผลได้เอาจริงในแง่ของฟอร์มถ้านับเฉพาะในรายการนี้เนี่ยสลังงอไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้รวดมาทุกนัดการได้1คะแนนสำคัญเป็นแต้มแรกในรายการนี้กับ BU ถ้าไม่ได้มองว่าเสียหายมีผลต่อการเข้ารอบก็ช่างมัน แต่อย่าลืมนะครับว่าตลอดทั้งเกมเนี่ยสลังงอแทบไม่ได้กดดันใส่แข้งเทพเลย คือไม่ได้แกร่งเหมือนสลังงอทีมที่มาเสมอกับบุรีรัมย์ในช้อปปี้ครับโอกาสทุกอย่างการยิง 22 ครั้งตรงกรอบไป 8 ได้มาลูกเดียวเนี่ยมันก็ชัดอยู่แล้วนะครับว่า BU เนี่ยไม่คมเอง ส่วนสลังงอเนี่ยมีโอกาสทั้งเกมเพียงแค่ 5 ครั้ง แล้วยิงตรงกรอบเพียงแค่ครั้งแรกในช่วงทดเจ็บก็เป็นประตูตีเสมอเลย ลูกนี้เนี่ยเขาเรียกลูกที่ทำให้ BU ทำเงินหล่นถึง 1,600,000 บาทเพราะอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดคุณคิดถึงประเด็นเรื่องนี้นี่คือความเสียหายมากๆที่คุณทำเงินโบนัสหายเพราะถ้าเกิดว่าคุณชนะด้วยเนี่ยเงินในการเข้ารอบ 2,600,000 บาทบวกกับอีก 1,600,000 บาทมันปาเข้าไป 4.2 ล้านแล้วแล้วถ้าเกิดยิ่งมองผลถึงนัดสุดท้ายเนี่ยสมมติว่า BU ไปเยือนเปอร์ซิปถ้าเกิดชนะสลังงอในเกมนี้นัดสุดท้าย BU เล่นแค่เสมอจะเป็นแชมป์กลุ่มซึ่งเล่นในรอบน็อกเอาท์เนี่ยมันจะเจอรองแชมป์กลุ่มของสายอื่นโอกาสในการเข้ารอบมันก็ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่มจับพลัดจับผลูไขว้ไปเจอกับกัมบะโอซาก้าหรือว่าทีมแชมป์กลุ่มอื่นเนี่ยงานก็อาจจะหนักขึ้นเอาจริงเป็นแชมป์กลุ่มยังไงก็ดูดีกว่าไม่ต้องเดินทางไกลด้วยแต่ทุกอย่างมันก็จบไปแล้วนะครับแก้ไขอะไรไม่ได้ต้องมองแล้วก็โฟกัสในแมตช์หน้าต่อที่ต้องไปเยือนสุโขทัยในศึกไทยลีกแล้วก็เดี๋ยวเจอกับไลออนซิตี้เซเลอร์ในช่วงกลางสัปดาห์กับศึกช้อปปี้ครับจากนั้นไปดูเกมในวันนี้นะครับมีราชบุรีที่จะลงเล่นเจอกับนามดิ่งในบ้านซึ่งนัดแรกที่ไปเจอกับทีมแชมป์วีลีกของเวียดนามเนี่ยราชบุรีก็แพ้มาก่อน 1-3 ก่อนที่เส้นทางจะกลับมาเจอกันในเกมนี้เพื่อเอาคืนกันโดยเฉพาะเลยถ้าเกิดราชบุรีต้องการจะเข้ารอบก็ต้องเก็บนามดิ่งด้วยผลต่างที่มากกว่า2ลูกเพราะว่าในรายการนี้วัดเรื่องของ head to head ฉะนั้นนัดก่อนๆที่ยิงคู่ต่อสู้มาเยอะมันเป็นการเพิ่มความมั่นใจแต่ถ้าเกิดจะสู้กันโดยตรงยังไงปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องชนะนามดิ่งแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆอย่างน้อยยิงสักลูกนึงเก็บ3คะแนนไว้ก่อนก็จะไปลุ้นเกมสุดท้ายที่ราชบุรีต้องไปเยือนกัมบะโอซาก้าซึ่งเกมสุดท้ายเนี่ยจะเล่นเสมอหรือชนะมันอยู่ที่นัดนี้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าอยากเข้ารอบง่ายๆคือเก็บนามดิ่งไปเลยทุกอย่างจะจบเพราะว่าเกมสุดท้ายของนามดิ่งเขาเจอกับอีสเทิร์นยังไงก็คิดว่าน่าจะเก็บ3คะแนนเหมือนกันเอาเป็นว่านี่คือเกมที่น่าดูเลยโดยความพร้อมของทั้ง2ทีมถ้าเกิดจะดูฝั่งของราชบุรีตัวหลักกับสมบูรณ์เกือบหมดนะครับมีเชเรมี่คอรินัสกองหลังคนสำคัญที่มีชื่อเป็นสำรองในเกมกับ BG ได้แล้วเช่นเดียวกับคนอื่นๆอย่าง NG ว่าสุดสัปดาห์ก็ได้พักหลังจากที่ลงเป็นเพียงแค่ตัวสำรองท้ายเกมผมคิดว่าราชบุรีจัดหนักจัดเต็มแน่นอนเงื่อนไขเดียวคือต้องการเก็บ3คะแนนด้วยการเอาชนะที่มากกว่า2ประตูโดย11ตัวจริงคาดการณ์นะครับประตูกำพลปฐมอัคคกุล4กองหลังเจสซี่เคเรนแบ็คขวาซ้ายเป็นซิกเคลคู่เซนเตอร์โจทันเข็มดีกับกาเบรียลมูตอมโบตัวรับก็เป็นอาราไดส์กองกลางตัวรุกธนวัฒน์กับตาหน้าและก็3ประสานแดนหน้าขวาเนเกบ้าซ้ายเอ็นจีว่าและศูนย์หน้าเป็นเดลดิสันโค้ชโย่งก็พูดเหมือนกันนะครับตอนที่สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกต้องการเข้ารอบซึ่งการแพ้นำดิ่งในเกมแรกครั้งที่แล้วเนี่ยก็คิดว่านักเตะทุกคนมีความมุ่งมั่นและมั่นใจว่าจะเก็บ3คะแนนกับการมาเล่นในบ้านได้ก็ขอโฟกัสตรงนี้ก่อนส่วนสกอร์จะเท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่งก็เน้นเรื่องของการจบสกอร์ซ้อมมาแล้วเพียงแต่ว่าจะต้องรัดกุมและอยากให้แฟนบอลมาเชียร์กันเยอะๆเพราะเกมสำคัญแบบนี้จะเข้ารอบหรือว่าตกรอบเสียงในสนามมีความจำเป็นจริงๆส่วนธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรก็บอกว่าเตรียมตัวได้ดีในเกมนี้เพราะทุกคนรู้ว่ามันคือเกมใหญ่มั่นใจว่าทีมจะทำได้การเตะ5 โมงส่วนตัวก็มองว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าอากาศช่วงนี้เป็นหน้าหนาวของบ้านเราพอดีขณะที่ทีมเยือนนามดิ่งสถานการณ์พวกเขาถือว่าแย่พอสมควรนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ มีช่วงที่แพ้มา 6 เกมติดในทุกรายการ แล้วก็เกมลีกเนี่ย7นัดหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับ ตอนนี้ในลีกก็ตัดจบไปแล้ว หลังจากฝ่ายจัดเบรกเพื่อเปิดทางให้กับเวียดนามเตรียมแข่งซีเกม แล้วก็ชิงแชมป์เอเชียที่จะกลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือ 30 มกราคมเลย และทีมเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชด้วยนะครับ หลังจากที่วูฮองเวียดขอลาออกไปก็ไปดึงเอามาโรเจโรนิโมโค้ชชาวโปรตุเกสเข้ามาแทน แต่ยังไม่สามารถจะกู้วิกฤตได้มากเท่าไหร่ โค้ชคนนี้ก็เคยทำงานกับเยาวชนของเบนฟิก้าเซตูบาวทีมในชาลิสไทเปชุดเยาวชน และก่อนหน้านี้ก็คือ PVF Academy หรือว่า Academy ของสมาคมฟุตบอลเวียดนาม เอาจริงผลงานโปรไฟล์ก็ไม่โดดเด่นเท่าไหร่เพียงแต่ว่าจุดแข็งพอมาเล่นในเวทีเอเชียต่างชาติไม่จำกัดนามดิ่งส่งได้หมดเลยนะครับ อย่างเกมแรกกับราชบุรีที่เล่นในบ้านเราชนะไป 3-1 เนี่ย พวกเขาก็ใส่ต่างชาติถึง 10 คน มีนักเตะเวียดนามเพียงแค่คนเดียว ส่วนที่เป็นจุดขายก็คือการ comeback กลับมาของเหยียนโซนซอน ดาวยิงบราซิลโอนสัญชาติดีกรีทีมชาติเวียดนามที่ลงสนามก่อนหน้านี้ก็ทำประตูได้แล้ว คู่นี้น่าติดตามมากๆนะครับ 5 โมงเย็น BG Sport ถ่ายทอดสด ส่วนอีกหนึ่งทีมก็คือ BG ปทุมนะครับจะต้องไปเยือนโปฮังสตีเลอร์จากเกาหลีใต้แต่นัดนี้ค่อนข้างบีบเลยครับ เพราะว่า BG เนี่ยต้องชนะสถานเดียวเลย เพื่อโอกาสในการลุ้นเข้ารอบต่อ แพ้ได้ตกรอบทันทีไม่ต้องคุยกัน แม้จะยังเหลือเกมนัดหน้า ส่วนถ้าเกิดเสมอกับโปฮังนัดสุดท้ายก็ต้องไปชนะแทมปิเนสโรเวอร์และลุ้นให้กับโปฮังแพ้กับคาย่าซึ่งในเชิงปฏิบัติเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆ เพราะว่าคาย่าเป็นทีมบ๊วยของตารางซึ่งแพ้ทุกทีมมาแล้ว ฝั่ง BG เปลี่ยนกุนซือใช้มาซาฮดะอิชิก็สะดุดไม่ชนะใครมา 2 เกมติดนะครับเสมอทั้ง 2 นัด แต่ว่าแมตช์นี้ก็ได้นักบอลเต็มสูบเลย เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็เดินทางไป หลักๆก็คือต้องการปรับตัวกับสภาพอากาศที่หนาวแล้วก็ลมค่อนข้างแรง11ตัวจริงคาดการประตูเป็นสลาวิซ่าบ็อกดานโนวิช 4 กองหลังเซนเตอร์ดิก้าซานโดคาเซ่เซดินเอดีไอแล้วก็แบ็คขวาทาคากิโอเซซ้ายเป็นสัญชัยนนทศิลามิดฟิลด์สารัชอยู่เย็นกับกากุโตะโนซึดะแล้วก็3ประสานแดนกลางนะครับขวาเจอปิซาโนตรงกลางชนาทิพย์สงกสินซ้ายเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็ศูนย์หน้าโทโมยุกิโดอิเกมนี้ผมว่าวัดกึ่นแล้วก็คลาสของอิชิเลยนะครับกับเวทีเอเชียที่ต้องเจอกับคู่ต่อสู้ซึ่งถูกมองว่าเหนือกว่าอิชิจะเอาตัวรอดยังไงซึ่งผลการแข่งขันมันไม่ใช่รับแล้วก็เก็บผลเสมอแต่มันคือการรับให้แน่นและก็ต้องเล่นเพื่อมองถึงเป้าหมายในการเอาชนะด้วยซึ่งโค้ชมาสาก็บอกว่าตอนนี้พยายามทำงานเต็มที่ตั้งแต่เข้ามาคุมทีมทั้งการซ้อมและก็การเตรียมดูสเกลคู่แข่งและมองถึงการเข้ารอบต่อไปคิดว่ายากแต่เป้าหมายก็คือ3คะแนนส่วนเจริญศักดิ์วงกรก็บอกว่าเตรียมความพร้อมมาดีมันเป็นงานที่ยากกับการมาเยือนมีปัจจัยเรื่องของอากาศแต่คนที่ลงสนามก็ต้องทำให้เต็มที่เพื่อเอาผลการแข่งขันออกมาให้ได้ฝั่งของโปฮังนะครับในเกมลีกก็ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วครับหลังจากเหลืออีกนัดเดียวจะจบปิดฤดูกาลตอนนี้ก็อยู่ที่4และก็คว้าอันดับนี้แน่นอนไม่ว่านัดสุดท้ายผลจะเป็นยังไงการจบที่4พวกเขายังได้ไปเล่นบอลเอเชียปีหน้าเพราะว่าอันดับ3ก็คือทีมทหารอย่างกินชอนซังมูไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันในระดับเอเชียได้เพราะทหารของเกาหลีเนี่ยก็มีเงื่อนไขที่ออกนอกประเทศค่อนข้างยากก็เลยอยู่ที่กุนซืออย่างพักแทฮานะครับจะจัดตัวแบบไหนส่งชุดเต็มลงไหมก็ทำได้เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ไม่ได้มีความหมายกับพวกเขา และถ้าเกิดได้ 3 แต้มในเกมแมตช์นี้ก็การันตีการเข้ารอบน็อกเอาท์ทันทีและเกมแรกที่บุกไปเยือน BG โปฮังก็เอาชุดผสมไปนะครับเด็กบวกกับตัวสำรองมีตัวหลักบางตำแหน่งแทบจะนับนิ้วได้เลยยังเฉือนชนะ BG ไป 1-0 นี่ก็เป็นหนึ่งคู่สำคัญที่สนุกไม่แพ้กับราชบุรีแน่นอนเตะ 5 โมงเย็นเหมือนกันทาง YouTube BG Sport จากนั้นครับทีมชาติ U17 น้องๆก็ลงเล่นนัดที่ 2 เจอมาลดีฟถล่มไป 7-1 นะครับผ่าน2เกมเป็นจ่าฝูงเพราะว่าประตูได้เสียก็ดีกว่าคูเวตหลังจบเกมเนี่ยมาโค ก๊อกเคิลกุนซือชาวเยอรมันก็บอกว่าเริ่มต้นได้ยากเพราะว่าหลายคนเนี่ยมีอาการประหม่าเพิ่งเล่นทีมชาติเป็นครั้งแรกก็อาจจะตะกุกตะกักกันบ้างแต่มองภาพรวมก็ยังคิดว่าเหมาะสมที่จะเก็บ3คะแนนและก็มองถึงนัดต่อไปและก็คิดว่าด้วยความที่เด็กเพิ่งอายุ16ปีและพยายามเล่นตามแผนที่วางเอาไว้สร้างโอกาสได้เยอะเพียงแต่น่าจะยิงได้มากกว่านี้ในมุมมองเขาจุดแข็งเนี่ยคือนักบอลหลายคนมีความสามารถอยู่แล้วแต่บอกว่าทีมสปิริตต้องมาก่อนที่ผ่านมาอยู่ร่วมกันมานานกว่า16วันพยายามสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาตลอดทำให้ทุกคนนั้นทำการบ้านทุกอย่างเพื่อประเทศไทยเป้าหมายคือการเป็นแชมป์กลุ่มและต่อไปเล่นรอบสุดท้ายที่ซาอุสิ่งสำคัญสำหรับเขานะครับคือเรื่องทัศนคติถ้าใจไม่แข็งแกร่งความสามารถก็ไม่มีความหมายเลยความกระหายมั่นใจเล่นด้วยกันเป็นทีมจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมแข็งแกร่งและหวังว่าแฟนบอลจะเห็นสิ่งเหล่านี้ในทีมเมื่อเล่นด้วยกันนานกว่านี้นัดนี้ผมว่าเป็นเกมที่มาโค้เลือกจะหมุนเวียนนักเตะเยอะเหมือนกันนะครับหลังจากตัวจริงก็เปลี่ยนไปมากถึง6คนจากแมตช์แรกที่เอาชนะมองโกเลียคืออย่างที่เห็นแล้วครับแม้ว่าจะเปลี่ยนชุดแต่จุดที่ต้องปรับก็คงเป็นเรื่องการเข้าทำเหมือนเดิมหลายโอกาสมีข้อผิดพลาดทั้งที่บางลูกเนี่ยเห็นว่าได้ชัวร์แน่แต่บอลทัวร์นาเมนต์มันก็ต้องมีการใช้ผู้เล่นเพื่อให้เกิดประโยชน์ในแต่ละเกมคือนัดนี้ถ้าเกิดเราคมๆหน่อยยิงได้ถึง10ลูกนะครับส่วนการเสีย1ประตูในมุมมองผมถือว่าเสียหายเพราะว่ามันบั่นทอนเรื่องของเกมรับสักเล็กน้อยไทยชุดนี้พอเปลี่ยนตัวหลายครั้งปัญหาเกิดเลยนะครับโมเมนตัมก็จะเหวี่ยงบางทีก็เหมือนตั้งหลักเข้าสู่เกมใหม่ตอนนี้ถือว่าผ่านงานง่ายแล้วนะครับอีก2เกมจะเป็นแมตช์ที่เคี่ยวมากกว่านี้ต้องรัดกุมมากกว่าเดิมเกมรับเนี่ยห้ามเสียประตูง่ายๆการยืนตำแหน่งโอกาสในการเข้าทำอาจจะไม่ไหลลื่นเหมือน2เกมนี้ฉะนั้นโอกาสเพียงแค่ครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยต้องไม่พลาดในการช่วงชิงความได้เปรียบไว้ก่อนที่สำคัญครับความแม่นยำในหลายจังหวะกับพื้นที่สุดท้ายยังไงต้องรีบจูนให้มันลงตัวโดยเฉพาะการหยิบจับผู้เล่นที่คิดว่าเหมาะสมจริงๆในการสร้างทีมเวิร์คคราวนี้บอลเตะวันเว้นวันก็ต้องมาลุ้นแหละครับว่ามาโคจะจัดใครลงสนามเจอกับเติร์กเมนิสถานซึ่งจะแข่งในเวลา 19:30 น.เหมือนเดิมถ่ายทอดสดช่องทางเยอะมากนะครับ YouTube ไทยรัฐสปอร์ต YouTube BG Sport YouTube ช้างศึก Facebook FA Thailand กับไทยยูทฟุตบอลปิดท้ายเรื่องของซีเกมนะครับชัดเจนแล้วว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่สงขลากีฬาทุกชนิดแหละครับก็จะโยกมาจัดที่กรุงเทพทั้งหมดเลยพอดูแล้วน้ำเนี่ยไม่ลดง่ายๆแน่นอนแล้วก็ต้องภาวนาว่าอย่าให้ฝนตกเพิ่มส่วนของผมเนี่ยตอนนี้รวบรวมเสื้อจากน้องๆนักกีฬาหลายคนนะครับที่ก็ให้กันมาเพื่อจะร่วมระดมทุนในการขอบริจาคจากแฟนๆทุกคนนั่นแหละแล้วทำบุญร่วมกันในการที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ภาคใต้และผมคิดว่าเงินส่วนนี้จะเน้นไปที่การเยียวยามากกว่าหลังจากที่น้ำลดเพราะตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆภาคส่วนเนี่ยช่วยกันจนมีเงินมากพอละที่จะซื้อเสบียงหรือว่าดูแลจิตอาสาที่ลงพื้นที่แต่ตอนเยียวยาฟื้นฟูเนี่ยก็เป็นเงินก้อนใหญ่ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเป็นส่วนหนึ่งได้เนี่ยจะทำกระบวนการนี้ดีกว่าแล้วอาจจะทำไปเรื่อยๆก็อยู่ที่น้องๆนักฟุตบอลจะเมตตาให้เสื้อมาอีกหรือเปล่ายังไงก็เตรียมรับสายได้เลยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะรบกวนอีกหลังจากจบสุดสัปดาห์นี้กับ match worn ที่ใส่ลงแข่งขันในศึกไทยลีกต่างๆหรือว่าเสื้อของรักของหวงที่เป็น story สำหรับตัวนักกีฬาที่เขาคิดว่าจะเอามาช่วยในการประมูลให้พวกเราได้เงินมากขึ้นไปช่วยคนใต้ฉะนั้นตอนนี้ชนิดกีฬาที่จะมาจัดในกรุงเทพนะครับกระจายกันไปก็มีปัญจักสีลัตฟุตบอลชายในกลุ่ม B หมากรุกยูโดกาบัดดี้คาราเต้มวยปล้ำเปตองและก็วูซูฟุตบอลในชัดเจนแล้วว่าทั้งเวียดนามมาเลเซียและก็สปป.ลาวจะเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานเลยเอาจริงรีบเคาะให้มันเสร็จสรรพแล้วชัวร์จบก่อนสุดสัปดาห์นี้ถูกต้องที่สุดแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะรอน้ำลดแต่ว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีโรคระบาดตามมามีความเสี่ยงซึ่งเดี๋ยวการประชุมในวันนี้กับคณะกรรมการซีเกมก็จะแจ้งต่อที่ประชุมใหญ่โอลิมปิกในวันพรุ่งนี้ต่อไปเลยและก็จะสรรหาสนามแข่งขันใหม่และก็วางกำหนดการใหม่ส่วนเราเองในฐานะเจ้าภาพก็ต้องวางแผนหาเงินชดเชยให้กับชาติอื่นๆที่เขาจองตั๋วเครื่องบินไปลงสงขลาไหนจะค่าโรงแรมที่พักล่วงหน้าด้วยเอาเป็นว่าตัวเลขรวมกันเนี่ยมันเยอะแน่ๆนะครับเราก็ขาดทุนอะซีเกมรอบนี้นี่โอ้โหหนักหน่วงจริงๆนะครับก็ต้องพยายามชดเชยแล้วก็เยียวยาให้กับนักกีฬาชาติต่างๆไม่ได้แตกต่างจากผู้ประสบภัยน้ำท่วมเลยส่วนเรื่องที่ตลกมากแล้วก็พลิกลิ้นนะครับเป็นอะไรที่น่าเกลียดสุดๆก็คือกัมพูชาคือเล่นตลกชักเข้าชักออกนะครับเพราะว่ามีการแจ้งกับมนตรีซีเกมเมื่อวานที่ผ่านมาบอกว่าจะไม่ส่งทีมแข่งขันหลายชนิดกีฬาทั้งที่ตอนแรกเนี่ยมีการออกมาแถลงข่าวบอกว่ายังส่งมาทั้งหมดสรุปแล้วพอถึงช่วงที่เปิดให้ส่งว่าจะลงกีฬาไหนบ้างกัมพูชาไล่ถอนแบบหลายชนิดมากนะครับทั้งฟุตบอลชายแล้วก็หญิงยูโดคาราเต้ปัญจักสีลัตเปตองมวยปั้มวูซูแล้วก็ตะกร้อแต่ยังมีอีก13ชนิดกีฬาที่ส่งมาทั้งว่ายน้ำ e-sport ฟันดาบยิมนาสติกยูยิสูคิกบ็อกซิ่งเทควันโดขี่ม้าเจ็ตสกีไตรกีฬาเทคบอลแล้วก็วอลเลย์บอลสิ่งน่าสนใจก็คือประเด็นเนี่ยเขาอ้างเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยแต่ถ้าเกิดเราอ่านเกมดีๆนะครับลองวิเคราะห์กันดูว่าหลายชนิดกีฬาที่พวกเขาเนี่ยยังส่งแข่งคือกีฬาที่พวกเขาเนี่ยหวังเหรียญรางวัลได้ยกตัวอย่างครั้งที่แล้วก็ได้ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพพวกเขาเนี่ยได้เหรียญทองจากว่ายน้ำไป2เหรียญนะครับบวก1เหรียญเงินและก็4เหรียญทองแดงหรือว่า e-sport เนี่ยได้ไป3ทอง1เงิน1ทองแดงยูยิสูเนี่ยคว้าไป3ทอง5เงิน1ทองแดงเทควันโดได้ไป2ทอง4เงิน11ทองแดงหรือแม้แต่คิกบ็อกซิ่งได้ไป6ทอง1เงิน6ทองแดงฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเป็นแค่ข้ออ้างเพราะกีฬาที่ไม่มาส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ลุ้นเหรียญอยู่แล้วผมคิดว่าเขาแค่กระชับทีมแล้วก็เลือกส่งกีฬาที่เป็นความหวังมากกว่าและสังเกตดูนะครับกีฬาไหนที่มันจะมีการปะทะกันเช่นกีฬาต่อสู้ที่เป็นข้อพิพาทกับเราเช่นกุนคแมร์กับมวยไทยเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วคือเขาก็เลียนแบบเรานั่นแหละครับแต่เขาก็อ้างว่าเราเลียนแบบฉะนั้นเขาก็ไม่ส่งมาเพราะตอนนี้เขาจัดกุนคแมร์เนี่ยเราก็ไม่ส่งมวยไทยไปอย่างฟุตบอลก็ชัดเจนถ้าเกิดโดนเราถล่มไส้แตกก็อายอีกและที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยได้เหรียญตอนเป็นเจ้าภาพเขาก็ตกรอบเหมือนกันและไอ้กีฬาที่เคยได้เหรียญในปีก่อนๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ confirm นะครับว่า เป็นกีฬาที่พวกเขาเก่งแบบจริงจังมันก็มีการตั้งเงื่อนไขต่างๆเพื่อเอื้อให้พวกเขาคว้าเหรียญเพราะซีเกมเนี่ยเราก็รู้กันเรื่องของเชิงการพัฒนาเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าภาพเนี่ยก็มีโอกาสที่จะคว้าเจ้าเหรียญทองอยู่แล้วหรืออย่างน้อยอันดับจะดีกว่าทุกครั้งในการส่งแข่งขันเพราะว่าเงื่อนไขในบางชนิดกีฬาเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าให้ส่งได้แค่กี่ชาติและส่วนใหญ่ก็คือพวกกุนคแมร์โบกาตอนั่นแหละคือกีฬาทำเหรียญแต่มันก็ไม่ใช่กีฬาสากลดังนั้นการถอนตัวก็ยืนยันนะครับว่าไม่ใช่การเมืองเพียงอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องของความปลอดภัยแต่มันคือเรื่องของงบประมาณกับความคุ้มค่าในการส่งมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าแย่มากนะครับเพราะว่านักกีฬาสมาคมอื่นเขาก็เก็บตัวมาเขาก็อยากแข่งอยู่ดีไปตัดเขาเนี่ยด้วยเหตุผลแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข่าววงในตัวนักกีฬาแต่ละประเภทเขาจะพอใจจริงๆเหรอคราวนี้อย่างฟุตบอลเนี่ยบอลหญิงถอนทีมเดียวอาจไม่เป็นไรแต่บอลชายกระทบนะครับกลุ่ม A เนี่ยทำให้ไทยเหลือก็ตีมอแค่2ชาติคำถามคือถ้าจะจับสลากใหม่แล้วมันวุ่นไปหมดเลยนะครับมันก็ต้องมาวางระเบียบการแข่งขันกันอีกบางทีมอย่างที่เห็นในกลุ่ม B ต้องย้ายจากสงขลามาเตะราชมังหรือกลุ่ม C ที่ยังเตะเชียงใหม่อยู่ผมว่าหลายทีมก็เตรียมตัวแล้วเพียงแต่ว่ารูปแบบในการปรับสายของไทยเนี่ยหลังจากเหลือ3ทีมต้องเตะ2นัดเนี่ยมันเหลือแค่ตีมอร์กับเราเนี่ยอาจจะเล่นแบบพบกันเอง2นัดก็ได้แล้วหาผลรวมให้ทีมชนะเข้ารอบไปเลยซึ่งเคยมีมาแล้วในเอเชียนเกม 2022 ที่จีนตอนนั้นก็แบบนี้เลยครับอยู่ดีมีทีมถอนก่อนแข่งไม่กี่วันและต้องเล่นกันหลายเมืองอย่างกลุ่ม C ตอนแรกมี4ทีมอุซเบย์ฮ่องกงซีเรียอัฟกานิสถานปรากฏว่าซีเรียกับอัฟกาที่ตอนแรกส่งทีมเข้าร่วมขอถอนไปพร้อมกันเหลือแค่อุซเบย์กับฮ่องกงสุดท้ายฝ่ายจัดให้ทั้ง2ทีมเจอกันเองแล้วก็จัดอันดับในการเข้ารอบทั้งคู่ในที่บอลหญิงด้วยนะครับเคยมีกลุ่ม3ทีมที่เอเชียนเกมปรากฏว่ากัมพูชาถอนเขาก็ไม่จับสลากใหม่เหลือเกาหลีเหนือกับสิงคโปร์ก็เอามาเจอกันเอง2นัดคัดหาทีมเข้ารอบไปเอาจริงเนี่ย7วันก่อนที่ซีเกมจะเริ่มแล้วคุณทำแบบนี้ผมก็ว่าแย่แล้วนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะออกมาแก้ข่าวว่ามี fake news ไปแล้วทางฝั่งกัมพูชาก็ออกมายืนยันว่าจะส่งมาแข่งแน่นอนเพราะว่ารุ่งขึ้นคุณมาถอนเหมือนเล่นขายของแบบนี้การทำงานมันก็ค่อนข้างยากแล้วก็ความชัดเจนก็น่าจะวันนี้หรือพรุ่งนี้แหละครับการประชุมคณะกรรมการซีเกมกับการประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกก็น่าจะมีแผนความชัดเจนออกมาทั้งหมดนี้ครับคือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามด้วยในทุกช่องทางนะ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ขอบคุณทุกยอดวิวนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ